เจริญกุศลเพื่ออะไร ถ้ามีความเข้าใจธรรมะ ก็จะเห็นประโยชน์ของการเจริญกุศลทุกประการ เพื่อขัดเกลากิเลสที่มีมากมายในจิตใจ ไม่ใช่เพื่อหวังผล หรือเป็นเพียงความดีที่สะสมมา เช่น ช่วยเหลือสงเคราะห์กัน โดยไม่ได้เข้าใจในความเป็นธรรมะตามความเป็นจริง จากการสนทนานวสูตรที่มสภ. 17 สิงหาคม 2562
วันก่อนนั้นก็เห็นรายการโทรทัศน์นะคะสามีภรรยาสองคนมีอายุมากเป็นคนชรา ไปโรงพยาบาลนั่งคอยอยู่นานนะคะ ในที่สุดก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ตรวจเขาก็หยิบข้าวหนึ่งกล่องขึ้นมา สองคนรับประทานข้าวกล่องนั้น ไม่มีกับอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่ไข่อะไรไม่มีเลยทานข้าวเปล่าๆกล่องเดียวสองคน มีผู้บริจาคมีผู้ช่วยเหลือเขารู้ไหมคะว่าเพื่ออะไร
เป็นการอนุเคราะห์กัน
เท่านั้นก็สะสมมาที่จะมีจิตเมตตาแล้วก็กรุณาเห็นคนอื่นยากไร้ก็ช่วยกันแต่เพื่ออะไรเห็นไหมคะ
ครับ
ตอบได้ไหมเขาทำกุศลกันทั้งนั้นเลยแต่เขารู้ไหมว่าเพื่ออะไร
ก็เพื่อประโยชน์สุขของผู้รับที่ขาดแคลน
ก็แค่นั้นใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าที่กล่าวว่ากุศลทุกประการควรเจริญ เพราะเหตุว่าอกุศลไม่สามารถที่จะเข้าใจความจริงได้ ทั้งที่ความจริงมีทุกกาลสมัยแต่ตราบใดที่ไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็ทำกุศลกันแต่พอได้ฟังธรรมะแล้วก็รู้ว่า อย่างที่เมื่อกี้นี้นะคะพอเห็นแล้วก็เป็นอกุศล และอย่างนี้จะขัดเกลาอกุศลได้ยังไง ในเมื่อไม่รู้เลยก็เพียงแต่ทำด้วยความเป็นเรา ไม่เข้าใจแม้แต่คำว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาแค่คำนี้ค่ะพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทยังไม่เข้าใจเข้าใจเผินๆว่ากุศลควรเจริญแต่ทำไมควรเจริญเพื่อประโยชน์อะไรไม่ใช่เพื่อเรา จะได้รับผลของกุศลใช่ไหมคะขึ้นสวรรค์มีทรัพย์สมบัติมีลาภมียศไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะแต่รู้ว่าเพื่อขัดเกลากิเลส เพราะเหตุว่ากิเลสมีมากในสังสารวัฏที่ผ่านมานะคะนับไม่ได้เลยแสนโกฏิกัปเห็นเท่าไหร่กุศลเท่านั้นติดตามไปและไม่ใช่แค่เห็นนะคะต่อจากนั้นก็อกุศลตามเห็นมาตลอด เป็นเรื่องเป็นราวเป็นการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนต้องการเพราะฉะนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะอะไรจะไปละกิเลสคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงสั้นๆ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา หมดกิเลสไหมแค่นี้แค่นี้ก็ยังไม่เชื่อมีความเป็นเราอยู่นั่นแหละทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่เกิดจนตาย แล้วอย่างนี้ทำกุศลเพื่ออะไร ต่างกันแล้วใช่ไหมคะคนที่มีความเข้าใจธรรมะทำกุศลเพื่อขัดเกลากิเลส เพราะรู้ว่าอกุศลไม่สามารถที่จะละกิเลสได้แต่คนที่ไม่ได้ฟังธรรมะเลยขณะนั้นก็เป็นเขา ที่ทำกุศลแต่ถ้าเป็นธรรมะไม่มีเขาค่ะแต่ขณะนั้นกุศลจิตเกิดทำกิจของกุศลประการต่างๆเพื่อที่ว่าอกุศลน้อยลงเท่าไหร่กุศลที่เพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะเข้าใจพระธรรมว่าเพื่อละกิเลสจึงทำกุศล แต่ไม่ใช่เพื่อว่าจะให้หมดกิเลสทันทีทันใดไปรีบทำกันก็ไม่ได้นะคะนั่นคือโลภะเพราะฉะนั้นความอยากความเป็นเราเนี่ยค่ะ ล้ำลึกมากมายมหาศาล ไม่สามารถที่จะไร้ปัญญาแล้วไปละกิเลสได้แต่ต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยนะคะมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นโดยการที่ว่าเป็นกุศลทีละเล็กทีละน้อยโดยประการต่างๆไม่ใช่จำกัดแต่เฉพาะเพียงอย่างเดียว ถ้าขาดการฟังกุศลจะเป็นบารมีที่จะให้ถึงฝั่งคือการที่จะดับกิเลสได้เนี่ยจะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ครับ